สวัสดีครับ เรื่อง Prism นะครับ บอกว่า Prism ฐานห้าเหลี่ยมเนี่ยมีปริมาตรอยู่ 44.1 ลูกบาศก์ฟุต พื้นที่ฐานเท่านี้ถามความสูงนะครับ ก็ย้อนกลับไปที่สูตรการหาปริมาตรนะครับ ปริมาตรของ Prism เนี่ย Prism หาได้มาจากพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูง ในโจทย์เรื่องปริมาตรหรือว่าพื้นที่ผิวเนี่ยครับ โจทย์ก็มักจะให้2ตัวแล้วก็ให้หาตัวที่เหลือ อาจจะให้พื้นที่ฐานให้ความสูงแล้วหาปริมาตร หรือให้ปริมาตรให้พื้นที่ฐานหาความสูงหรือแล้วแต่ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เสมอ อย่างดูในข้อนี้นะครับ บอกปริมาตรมาเราก็แทนลงไปนะครับ ปริมาตรคือ 44.1 แล้วก็บอกพื้นที่ฐานคือ 24.5 เราก็แทนลงไปนะครับ 24.5 ความสูงคือให้หาก็คูณความสูง จะแทนด้วยตัวแปรก็ได้นะครับ เช่นความสูงก็เป็น h ก็ 24.5 คูณ h เสร็จแล้วก็แก้สมการนะครับ โดยการอย่างอันนี้ก็ย้ายข้างนะครับ หรือว่าหาร 24.5 ทั้งสองข้างนั่นเองครับ หรือ ตำราเมืองไทยก็จะบอกว่าย้ายข้างก็ได้ ก็ย้ายไปนะครับ ก็จะเป็น 44.1 หารด้วย 24.5 เท่ากับ h ที่เหลือก็ ตั้ง หาร ดูจากอันนี้แล้ว 24 หาร 44 น่าจะประมาณ ไม่ถึง 2D นะครับ 1 กว่าๆ 10 นี่ไม่ใช่แน่ๆนะครับ เพราะว่า 24 2 ครั้งก็เป็น 48 ใช่ไหมครับ ก็ไม่ถึง 10 แน่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ไม่ใช่ 10.8 ก็ไม่ใช่ ถ้าไม่ 1.7 ก็ 1.8 ลองหารดูแล้วกันนะครับ ที่เหลือคิดเลขธรรมดา โอเค สวัสดีครับ